สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องสุขภาพกันนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ผมว่าสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะกับผู้หญิงวัยทำงานอายุสัก ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปครับ เรื่องข้อเข่าเสื่อมนี่แหละครับ ที่มาพร้อมอาการปวดแล้วก็ความกังวลเรื่องการรักษาด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งงานวิจัย แนวทางจากองค์กรการแพทย์ที่น่าเชื่อถือเอ่อครอบคลุมตั้งแต่แบบไม่ต้องผ่าตัดไปจนถึงผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทำไมผู้หญิงวัย ห้าสิบห้า plus ถึงเสี่ยงเรื่องนี้เป็นพิเศษ เหมือนจะมีเรื่องฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน พอมันลดลงช่วงหลังหมดประจำเดือน ก็ส่งผลต่อสุขภาพกระดูกแล้วก็ข้อต่อได้โดยตรงเลยค่ะ
อ่าครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นก่อนจะไปถึงเรื่องผ่าตัด ซึ่งหลายคนก็อาจจะกังวล เรามาดูทางเลือกแบบที่ไม่ต้องผ่าตัดกันก่อนดีไหมครับ เห็นว่ามีหลายวิธีที่เราเริ่มเองได้เลย
ได้เลยค่ะ อันดับแรกที่สำคัญมากๆนะคะ คือเรื่องการควบคุมน้ำหนักค่ะ คือแค่ลดน้ำหนักลง หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย มันช่วยลดแรงที่กดลงบนข้อเข่าได้ถึง สามถึงหก เท่าเลยนะคะ
โอ้โหสามถึงหกเท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ลดให้ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเดิม ก็มักจะเห็นผลเรื่องอาการปวดที่ดีขึ้นแล้วค่ะ
ลดนิดเดียวแต่ช่วยได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องออกกำลังกายล่ะครับ ต้องแบบไหนดีครับ
ควรเน้นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาพเข่านะคะ อย่างเช่นเอ่อว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือเน้นฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าให้แข็งแรง พวกนี้จะช่วยให้ข้อเข่ามั่นคงขึ้น แล้วก็แน่นอนกายภาพบำบัดอันนี้ก็สำคัญมาก ช่วยฟื้นฟูลดปวดได้ดีมากๆค่ะ
ครับครับ แล้วถ้าสมมุติว่าปวดมากจริงๆล่ะครับ แบบว่ารบกวนชีวิตประจำวันเลย ทั้งๆที่พยายามปรับเรื่องน้ำหนัก เรื่องออกกำลังกายแล้ว ยังมียาหรือวิธีอื่นๆ ช่วยบรรเทาอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ยาแก้ปวดทั่วไป อย่างพาราเซตามอลที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ หรือถ้ามีการอักเสบร่วมด้วย ก็อาจจะเป็นกลุ่มยาต้านอักเสบ เอ็น เอส เอ ไอ ดี พวกไอบูโปรเฟนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่กลุ่มนี้ต้องระวังนิดนึง
ระวังเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหาร ต่อไต แล้วก็หัวใจค่ะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะ บางทีคุณหมออาจจะแนะนำเป็นแบบยาทาแทนเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้
อ๋อ ครับครับ เข้าใจครับ
นอกจากยากินยาทาแล้วนะคะ ก็ยังมียาฉีดเข้าข้อค่ะ ก็จะมีพวกคอร์ติโคสเตียรอยด์อันนี้ช่วยลดอักเสบได้เร็ว แต่ผลอาจจะอยู่ไม่นานมากนัก หรือกรดไฮยาลูรอนิกที่ช่วยเรื่องหล่อลื่นข้อเข่าประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีเทคนิคที่ค่อนข้างใหม่และน่าสนใจมากๆ คือ knee embolization ค่ะ
มี embolization อันนี้คืออะไรครับ
เป็นการฉีดสารขนาดเล็กมากๆค่ะ เข้าไปในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณที่มีการอักเสบในข้อเข่า เพื่อลดการไหลเวียนเลือดตรงนั้น ผลเบื้องต้นจากงานวิจัยบางชิ้นก็พบว่า เออ ช่วยลดปวดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
โอ้เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องผ่าตัด ฟังดูเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย แสดงว่ามีวิธีช่วยหลาย ๆ เหมือนกัน ก่อนจะต้องไปถึงขั้นผ่าตัด ทีนี้ถ้าสมมติว่าลองมาหลายวิธีแล้ว อาการยังรุนแรงมากจริง ๆ จนคุณหมอแนะนำว่าอาจจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือ ที เค อาร์ เรื่องนี้มีอะไรที่เราควรรู้หรือว่ามันน่ากังวลอย่างที่หลายคนกลัวไหมครับ
อืม การผ่าตัด ที เค อาร์ ก็แน่นอนค่ะ ว่ามันก็ต้องมีประเด็นที่ต้องพิจารณา มีความเสี่ยงอยู่บ้าง อย่างเรื่องภาวะแทรกซ้อน แม้จะไม่ได้เจอบ่อยนะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ เช่น การติดเชื้อ ก็อาจจะเจอได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์หรือเรื่องลิ่มเลือดอุดตัน อันนี้พบน้อยค่ะ แต่ถ้าเป็นก็รุนแรงได้ หรืออาจจะมีผลต่อเส้นประสาท หรือหลอดเลือดใกล้เคียงได้บ้างเล็กน้อย
ครับ แล้วตัวข้อเทียมเองล่ะครับ มีปัญหาอะไรได้บ้างไหม
ก็มีค่ะ อย่างพอใช้ไปนานๆ สัก สิบถึงยี่สิบ ปี ข้อเทียมก็อาจจะมีการหลวมหรือสึกหรอได้ ซึ่งบางทีก็อาจจะต้องผ่าตัดแก้ไข หรือบางคนอาจจะมีอาการข้อฝืดติดหลังผ่าตัด ถึงแม้จะทำกายภาพบำบัดแล้วก็ตาม
อ๋อครับ
แล้วก็เรื่องระยะเวลาฟื้นตัวอันนี้ก็ต้องใช้เวลาค่ะ อาจจะ สามถึงหก เดือน หรือบางทีเป็นปีกว่าจะกลับมาใช้งานเข่าได้ค่อนข้างเต็มที่ แล้วก็แน่นอนเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นอีกปัจจัยที่ต้องพิจารณาค่ะ
ฟังดูมีหลายประเด็นให้คิดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองในภาพรวม เรื่องความปลอดภัย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ การผ่าตัด ที เค อาร์ เนี่ย
ถ้ามองในภาพรวมนะคะสำหรับผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่สุขภาพพื้นฐานค่อนข้างดีเนี่ย การผ่าตัด ที เค อาร์ ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยค่ะ อัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงจริง ๆ ถือว่าต่ำนะคะ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเลยคือมีรายงานว่าผู้ป่วยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พึงพอใจกับผลลัพธ์มากๆค่ะ คือมันช่วยลดปวดได้ชัดเจนทำให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีขึ้นเยอะเลย
ครับ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถึงจะมีความเสี่ยง แต่ผลลัพธ์โดยรวมก็ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่จำเป็นต้องทำจริง ๆ งั้นสุดท้ายการตัดสินใจก็คงต้องเป็นการคุยรายละเอียดกับคุณหมอ ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย ความเสี่ยงให้เหมาะกับตัวเราที่สุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การตัดสินใจเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆค่ะ
เอาละครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ก็จะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่า การรับมือกับข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีทางเลือกหลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่การปรับชีวิตประจำวัน การใช้ยา กายภาพบำบัด เทคนิคใหม่ๆ อย่าง knee embolization ไปจนถึงการผ่าตัด
ใช่ค่ะสำหรับท่านใดที่อาจจะกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ หรืออาจจะมีความรู้สึกเอ่อกลัวการผ่าตัดนะคะ อยากจะบอกว่าความกังวลเป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าการที่เรามีข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ได้ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอย่างละเอียดเนี่ย จะช่วยให้เราประเมินทางเลือกต่างๆ ได้ดีที่สุด อย่าเพิ่งท้อใจหรือคิดไปว่าต้องผ่าตัดสถานเดียวนะคะ อย่างที่คุยกันไปคือปัจจุบันมันมีทางเลือกอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การผ่าตัดที่ให้ผลดีอยู่เหมือนกัน การพูดคุยกับคุณหมอคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละคนได้
ครับสำคัญมาก ๆ เลย
และสุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า ถ้าเราเริ่มต้นดูแลสุขภาพข้อเข่าของเราตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นควบคุมน้ำหนักให้ดี ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยชะลอความเสื่อมของข้อเข่า แล้วก็อาจจะช่วยลดโอกาสที่เราจะต้องไปถึงขั้นการรักษาที่ซับซ้อน หรือว่าการผ่าตัดในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ